7 ธันวาคมนะครับ ปีนี้ เรา
ค่ะเดี๋ยวไปรับมอบจากพี่มานิดนะคะ
ที่พวกเราได้เปิดเมือง ขึ้นมาจากที่เรา ได้ปรับปรุงใจพลังศรัทธาของคนพังงาอยู่ที่นี่นะครับตรงนั้นเราก็ถือว่าเรามาร่วมเปิดเมืองของจังหวัดพังงานะครับภูเขากับงาช้าง นะซึ่งในงานของเราก็มี2อย่างคืองานกรรมนะครับการประกวดการตีของเด่นของจังหวัดพังงานะครับและการแสดงเราก็พยายามจะจัดงานให้มันมีคือการเป็นเชื่อมโยงอัตลักษณ์สินค้าของจังหวัดพังงาซึ่งเป็นการออกสลากกาชาดการกุศล นะครับ 50,000 ฉบับ นะครับฉบับ100 บาทก็จะเป็นเงิน5 ล้านบาท นะครับก็
เท่าที่ผมสดับตรับฟังในส่วนของงานกาชาดในปีที่ผ่านมาก็เป็น
ครับแล้วก็ยังได้มาร่วมทำบุญ กับร้านกาชาดด้วย นะซึ่งร้านกาชาดในวันนี้ที่ผมเห็นเนี่ยมีของที่พี่น้องประชาชนท่านได้มาร่วมที่พวกเราชาวจังหวัดพังงาเราได้ว่า เฉพาะราชการนะเฉพาะที่จังหวัดรับเนี่ยไม่ต่ำกว่าชาวหาดใหญ่ในช่วงที่เขาเจอวิบากกรรมนะครับผม
ได้ไหมคะเดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวรอกล้องของพี่เฉลิมก่อนนะคะ เรียบร้อยค่ะก็หัวหน้า
ลาเวล่าของหลักรีสอร์ทนะฮอนด้าสีแดงครับ คุณพลเอกอยู่ไหมฮะพลเอกบรรยาการฮะ อยู่ไหมครับ
ในรางวัลรวมน้ำใจจังหวัดพังงาค่ะมอบเงินสด
178,500
5,000 บาทนะคะ ท่านคะยกมือขึ้นค่ะ
แล้วเดี๋ยวรับมอบกันหมด
หน่วยงานที่ยังไม่ได้ส่งมอบ
เดี๋ยวเชิญทานข้าวนะครับ
เดี๋ยว
ต่อไปนะครับบริษัทพังงาไมนิ่งกรุ๊ปครับ
ไม่เอานี่เลย อ๋อ
อ๋อ
ท่านว่าครับมอไซค์งานกาชาดพังงานี่คันละกี่บาทครับ
ท่านดุสิตอยู่ด้านโน้นนะ
20 บาทครับ
มาลุ้นได้ยังไงครับ
มาตักมัจฉากาชาดที่ร้านกาชาดครับ
เดี๋ยวลำดับต่อไปนะ
มีกี่คันครับทั้งหมดมีกี่คันครับ
เอาดูพังงา
อย่างน้อยคืนละ1คันมีแน่นอนครับ
เชิญชวนมาเที่ยวเลยครับ
ก็ขอเชิญชวนนะครับพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดพังงาหรือจังหวัดใกล้เคียงนะครับงานกาชาดงานเบิกฟ้ากาภูงาและงานกาชาดประจำปี 2567 นะครับเราจัดงานระหว่างวันที่ 18 ถึง 27 ธันวาคมครับเริ่มตั้งแต่ เวลา 17 นาฬิกานะครับมาเจอกันที่ร้านมัจฉากาชาดครับมีรางวัลมากมายนะครับรถมอเตอร์ไซค์รถจักรยานยนต์นะครับมี 10 วัน 10 คืนอย่างน้อยคันละ วันละ1คันแน่นอนนะครับท่านจะเป็นผู้โชคดีในงานนี้อย่างแน่นอนครับเชิญครับ สารงานกับ เครือบริษัทราคาที่ย่อมเยานะฮะราคาถูกมากกว่าปกติตักเอาที่ร้านกาชาดครับเรามีอยู่10 รางวัลนะครับแล้วก็ตู้เย็นอีกส่วนหนึ่งคือการจำหน่ายสลากกาชาดการกุศลใน เงินในการที่จะเป็นทุนในการไปช่วยมัจฉากาชาด นะมัจฉากาชาดก็อยากเชิญชวนพวกเราได้มาร่วมในกิจกรรมนี้ผมบอกเลยว่า
หนึ่งที่พี่น้องในจังหวัดพังงาของเรา
ทีเนี้ยเรานึกไม่ถึงนะคะเรานึกไม่ถึงว่า
สิ่งดีๆแล้วก็ มีโลหิตไว้ รักษาบรรพ